โดยสารตื่น เดี๋ยวโดยสารตื่นฮะมากับตันใหม่
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ນີ້ເປັນບັນຍາກາດທີ່ວ່າ ບັນດາພະນັກງານ ບັນດາອ້າຍນ້ອງລາວສະກາຍເວ ມາຖ້າສະແດງຄວາມ ອ່າ ຍິນດີນຳກັບຕັນຍິງຜູ້ທຳອິດຂອງປະເທດລາວເນາະ ກໍຖືວ່າເປັນຄັ້ງປະຫວັດສາດເລີຍເນາະ ທີ່ວ່າມີກັບຕັນຍິງ ເຊິ່ງວ່າມື້ນີ້ກໍຊິໄດ້ເປັນການປ່ອຍ ຫຼືວ່າໄດ້ເປັນກັບຕັນເຕັມໂຕໃນມື້ນີ້ເນາະ ອັນນີ້ກັບບັນດານັກບິນແລ້ວກໍພະນັກງານ ບັນດາພະນັກງານລາວສະກາຍເວທີ່ວ່າມາຖ້າຮ່ວມຍິນດີນຳ ຕອນນີ້ຍົນກໍໄດ້ລົງແລ້ວນະ ກຳລັງແທັກຊີເຂົ້າມາ ກຳລັງແທັກຊີເຂົ້າມາ ດຽວຊິໃຫ້ແອດມິນ ອ່າ ຕູ້ເປັນຄົນຈັບໄລຟ໌ສົດຕໍ່ເດີ້ ດຽວ <laughs> ຂອບໃຈ ຕູ້ ອ່ະ ຈັບຖ່າຍຕໍ່ ຖ່າຍເອົາພາບບັນຍາກາດລວມ ແລ້ວກໍຖ່າຍເອົາຍົນເຮົາ ໂອເຄ ອ່ະ ພາກນຳກໍໄດ້ ຕອນນີ້ຍົນກໍໄດ້ລົງມາແລ້ວ
ได้ยินบ่ ได้เขาจะสิได้ยินบ่
อะไรบอก
เขาจะสิได้ยินบ่
ได้ยินอันเราอันน้องเรา
ลงเลย เนาะตอนนี้ ยนต์ก็ได้ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พิธีต้อนรับถือว่าคึกคื้นเนาะ ประมาณนี้ได้บ่
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่ว่า บันดาพนักงานอ้ายน้องได้มาร่วม แสดงความยินดีนำกัปตันหญิงเนาะ ซึ่งว่ากัปตันหญิงผู้นี้ก็ได้เป็นคนทำอิฐในประเทศลาว หรือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลยที่ว่าได้มีกัปตันเป็นผู้หญิงเนาะ ຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍກຳລັງລໍຖ້າໃຫ້ໂດຍສານເພິ່ນລົງຈາກຍົນໝົດເນາະ ແລ້ວຈຶ່ງຊິພາກັນເຂົ້າໄປສະແດງຄວາມຍິນດີຢູ່ໃກ້ໆເລີຍ ປວດແຂນ
<laughs> ບໍ່ໄດ້
ອ້າວ ຄລິບນີ້ບັນຍາກາດ
ໂອ້ ໄອ້ຕີເປັນນະ ຄືສັ້ນໆແລ້ວໄອ້ຕີ ບໍ່ມັກກົດດັນປານໃດ ຢືນແດດໄດ້ไหม
ແລະຕອນນີ້ນັກບິນຂອງເຮົາກໍໄດ້ມາຮອດທີ່ແລ້ວເນາະ ການຕ້ອນຮັບທີ່ອົບອຸ່ນ
โอเค นะชมเชยนะ
คันว่ามีอาจารย์ โอ้ยให้คนเลย ถ่ายรูปแล้ว เอาเว้ย นั่ง
ทางนี้หวะ ทางนี้หวะ
ถือว่าเป็นพิธีถ่ายรูปต้อนรับอย่างเป็นทางการ
เอาว่ะเอาผู้ถือว่ะ
และที่สำคัญตัวพี่ไหน
ของเก่ากับของใหม่ฮะน่ะ
ของเก่า
โอ้
โอ้ตัวนี้เป็นของคุณเลยเลย
เ
ของเฮียในสมัยเสียอาจารย์ใหญ่คนนี้นะ
เสี่ยวกันที่
มันยังใส่เวียก อยู่ในช่วงโมงเวียก
เออผู้ใด บ่มีบ่มีบ่บ่อาศัยโอกาสเด้อ โอเค เอามองให้อาจารย์มาจำไปวัดติดตรงเรื่อง
อาจารย์มัน ที่บอกคำนึงมันคือคำนึง โลกของเก่ามันขอเอาไปไว้สะสม
เอาจับอันนี้เป็น ประสบการณ์
เป็นทีมหลัก
เอายินดีมาเลย
เอาพ่อ
ยินดีดังนั้นผมบอกในงานดีเอาอันนี้เป็น เก็บไว้เป็นทีละลึก
เก็บไว้เลยเลยนะ
เอา
เก็บของไปเลย
เอาคุณเจ
เออเทรนนิ่งแดงเทรนนิ่งแดง
อันนี้เป็นของพิเศษนะจาก
เอาจับมือก่อนยินดีก่อน
มา
กำแน่นๆนะต้องกำแน่นๆไหม
คิดว่า
โอเค
คิดว่าลูกศิษย์บ่ผ่าน บ่ผ่านเลยว่าอาจารย์บ่ต้องลง
โอเค
อันนี้คือร้านมีเรื่องแค่นี้นะ
ขอให้ปลอดภัยตลอด
ยาไข่แล้วเลยครับ
มามาใครจะเข้ามาได้พูดนะ
รู้ว่าฟันเป็นกลไว้ไง
เอาให้ตีเข้าให้ตีเข้า
ถ่ายรูปอาจารย์เก่าอ่ะ
ก็คือเป็นพิธีถ่ายรูปรวมนะทุกคน
ไอ้ค่อยไอ้ค่อย
จกออกมาเหมือนจกมา
แตงเลย
มาแม่มาแม่เข้ามาเบิ้ลเด้อเข้ามาเบิ้ลเด้อเข้ามาเบิ้ลเด้อ
เพิ่นคิดฮอดหลาย
มามาเข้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 ามา
เอาตียังผมมอบเลยใช่ไหม
มาพิเศษมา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 
เปลี่ยนเปลี่ยนมาแล้ว
เอาเนี่ยเบิ่งกล้องเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งกล้องเด้อ
บ่อยากเปลี่ยนบ่อยากเปลี่ยน
นักข่าวการบินก็มาหมดเลย
โอเค
เรียนจาก
เอาหนึ่งสองสามเยี่ยม
โอเคคือแล้ว
เอายกโป้
เอา
ไป
เอขอกล้องนี้วันนึงเด้อแนวแนวแนวพี่เด้อหนึ่งสองโอเคบาทหนึ่งยิ้มเด้อสองสามอ่ะเย่บาทหนึ่งบอเย่หนึ่งสองสามเย่
ขอตึงมาหนึ่งเด้อเย่แหงขอตึงมาหนึ่งเด้อเย่แหงเด้อโอเค
หนึ่งสองสาม
สามสองหนึ่ง
อ่าสมเชยด้วยกันนะสมเชยจะไม่วันเด้อถือว่า
สุดท้ายไอ้มันก็ได้เป็นแชมป์
ขอบใจวันอะไรนะ
เอาเด้อเด้
เอาไปยืนน้ำกันได้อ่ะ
อันนั้น
เข้าไปใกล้ๆกันเลยเข้าไป
สองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
จับจับเด็ก
อ่ะขอขอแนวกล้องนี้กล้องนี้หนึ่งหนึ่งสองสามอ่ะบันหนึ่งเด้อสองสาม
จอกลางนักเลยพี่ถึงเที่ยวคณะจังหวะ
ก็แสดงความยินดีนำกัปตันแขกอีกเทื่อนึงเนาะในการที่ว่าได้ปล่อยเป็นกัปตันอย่างสมบูรณ์ ດຽວຊິມີວິດີໂອສຳພາດຫຼັງຈາກນີ້
เอาแบบตื้อๆหน่อยเอานะ บ่เอาแบบจอยก็บ่ได้
ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍປິດການໄລຟ໌ສົດພຽງເທົ່ານີ້ ດຽວຊິມີວິດີໂອພິເສດໃນການສຳພາດກັບຕັນ ຄວາມຮູ້ສຶກຂອງເພິ່ນ ຝາກທຸກຄົນໃຫ້ຕິດຕາມ ຕິດຕາມເພຈພວກເຮົາ ຂໍຂອບໃຈ
ໜຶ່ງ ສອງ ສອງ ສາມ ອ່າ ບາດໜຶ່ງເດີ້ ເອົາ ອ່າ ດຽວຂຶ້ນຕົວບາດໜຶ່ງ ເຮັດແນວໃດ ສອງ ສາມ.